สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง JTV มวยไทยอีกแล้ว วันนี้ช่องจะนำประวัตินักมวยตำนานมวยไทยมีชีวิต เจ้าของสถิติแชมป์โลก 5 รุ่น นั่นคือน้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว เป็นหนึ่งในนักชกที่แฟนมวยทั่วโลกติดตาม วันนี้ช่อง JTV มวยไทยจะมาเล่าประวัติของเขาให้ทุกท่านได้ทราบแบบละเอียดกันอีกสักครั้งครับ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่อง JTV มวยไทย ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว มีชื่อจริงว่านายอภิเชษฐ์โคตนนท์ชื่อเล่นชื่อโอ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2529 ปัจจุบันอายุ 34 ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ 171 เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 65.8 กิโลกรัม บิดาชื่อคุณพ่อสมพงษ์โคตนนท์ มารดาชื่อคุณแม่ดวงจันทร์โคตนนท์ ภูมิลำเนาเป็นชาวบ้านสามแยกพิทักษ์ หมู่ 6 ตำบลโนนสะอาด อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เขามีพี่น้องทั้งหมด 3 คน ส่วนตัวเขาเป็นลูกคนสุดท้อง ปัจจุบันมีครอบครัวแล้วแต่งงานกับแฟนสาวสุดสวย คุณเหมียว ที่อยู่สู้ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน มีลูกชายด้วยกัน 2 คน นั่นคือน้องออกัสและน้องไอคิววัยกำลังน่ารักเลยครับ น้องโอชกมวยครั้งแรกตอนอายุ 9 ปี โดยใช้ชื่อมวยว่าโอน้อยลูกบ้านโนน ได้ค่าตัวชกครั้งแรก 100 บาท หลังจากเขาสามารถชกชนะตั้งแต่ไฟแรก สมัยเด็กน้องโออยู่กับยาย ส่วนพ่อแม่ต้องจากบ้านไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ฐานะทางบ้านยากจน เขาจึงอยากฝึกมวย โดยใกล้บ้านมีน้าเปิดค่ายมวยเล็กๆ เขาจึงไปขอซ้อมได้ประมาณ 2 เดือน เขาจึงมีโอกาสได้ขึ้นชก หลังจากนั้นเขาตะเวนชกไปทั่วเวทีมวยภูธรพร้อมๆกับความเก่งที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หาคู่ชกไม่ได้ ผลงานโดดเด่นในโซนอีสาน ค่ายมวยดังกอเกียรตินันท์เห็นแววจึงพาน้องโอเข้ามาชกในกรุงเทพมหานคร ประมาณปี 2543 เข้ากรุงเทพครั้งแรกเมื่ออายุ 14 โดยมีแม่มาส่งที่กรุงเทพ ใช้สีเสื้อใหม่เป็นน้องโอกอเกียรตินันท์การซ้อมในค่ายหนักหนาสาหัสมาก จนเขาต้องแอบร้องไห้เพราะความเหนื่อยและคิดถึงบ้าน แต่น้าบอกให้กั้นใจอยู่ต่อเพื่อครอบครัว เขาจึงอยู่ต่อที่ค่าย จนได้ชกอยู่ศึกวันทรงชัย ถ่ายทอดสดช่อง ITV ตอนนั้นเขาไม่ใช่มวยเข่า มวยหมัดหนัก แต่เป็นมวยฝีมือเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้เนียนตา เขาประสบผลสำเร็จด้านการชกมวยระดับหนึ่ง จนสามารถซื้อรถปิกอัพให้ครอบครัวได้ตั้งแต่ชั้นม.1 และเงินที่เขาได้จากการชกมวย เขามอบให้พ่อแม่ทั้งหมด หลังจากนั้นประมาณ 3 ปีที่ค่ายเกิดปัญหาภายในนิดหน่อย จึงทำให้เขาได้เปลี่ยนสีเสื้ออีกครั้งเป็นน้องโอสิทธิ์อโดยมีคุณสนอปานเย็นหรือวันใหม่สิทธิ์อเป็นหัวหน้าคณะช่วงปี 2548 พอเปลี่ยนสีเสื้อใหม่เขาได้สร้างผลงานยอดเยี่ยม เขาชกประจำอยู่ที่เวทีมวยลุมพินี ชนะ 11 ไฟต์ต่อเนื่องทุกไฟต์จนมีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นแบนตัมเวทของสนามมวยลุมพินี พบกับสองคมวอสังประภัย และไม่ผิดหวัง น้องโอสามารถคว้าเข็มขัดมาครองได้เป็นเส้นแรกในชีวิต และต่อด้วยคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทสนามมวยลุมพินี ผงาดขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทาน ตำแหน่งนักมวยไทยยอดเยี่ยม สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยประจำปี 2548 ชีวิตเหมือนติดลมบน ชกแต่ละครั้งจะมีแฟนมวยให้ความสนใจเข้าชมอย่างแน่นขนัดทุกนัด จนได้รับฉายาจากแฟนมวยทั่วประเทศว่ายอดมวยเมืองสกล กลายเป็นนักมวยแม่เหล็ก ดึงดูดผู้ชม ทำเงินให้กับโปรโมเตอร์ผู้จัดอย่างเป็นกอบเป็นกำ น้องโอ๋ ศิษย์ อ. สร้างผลงานโดดเด่นต่อเนื่อง มีสถิติการชกที่สวยหรูในปี 2553 ด้วยการชก 10 ไฟต์ชนะ 9 แพ้ 1 คว้าตำแหน่งนักมวยไทยยอดเยี่ยมของเวทีมวยลุมพินีประจำปี 2553 ไปครอง กลายเป็นนักมวยเงินแสนเป็นที่เรียบร้อย จนเขามีเงินฝากในธนาคารอยู่ 400,000 บาท มีที่ดินที่จังหวัดสกลอีก 20 ไร่ แถมปลูกบ้านใหญ่ราคาถึง 2 ล้านบาท และมีรถยนต์อีก 1 คันในเวลานั้น จนกระทั่งปี 2554 ซึ่งเป็นช่วงที่น้องโอเข้าสู่วัยเบญจเพส 25 ปี น้องโอดิ่งลงสู่ช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตตั้งแต่เป็นนักมวยมา เขาชกมวยแพ้ทั้งปี ครอบครัวก็ไม่ค่อยดี การเงินก็ไม่ดี รู้สึกสภาพจิตใจแย่มาก ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลยในปีนั้น หลังจากนั้นน้องโอได้เปลี่ยนสีเสื้ออีกครั้ง มาอยู่กับค่ายเพชรยินดี ใช้ชื่อน้องโอ๋ไก่ย่าง5ดาว และใช้บทเรียนชีวิตที่ล้มเหลว มาเป็นแรงผลักดันในการลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัวอีกครั้ง ฟอร์มการชกของน้องโอค่อยๆ กลับมาในปี 2558 น้องโอตัดสินใจหันหลังให้เวทีมวยไทย หลังจากไฟต์สุดท้ายที่ไปพ่ายคะแนนให้กับฉมวกทองสยุพินดา ที่เวทีราชดำเนินกรุงเทพ ด้วยดีกรีแชมป์มวย 5 รุ่น และนักมวยถ้วยพระราชทาน เขาได้รับโอกาสใหม่เป็นเทรนเนอร์ที่ยิมใหญ่ชื่อ Evolve MMA ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตของน้องโอเปลี่ยนไปชนิดพลิกฝ่ามือ หลังจากเป็นเทรนเนอร์อยู่ราว 3 ปี เขาได้เข้าสังกัดค่าย Evolve MMA ของประเทศสิงคโปร์ น้องโอก็ได้รับโอกาสที่ท้าทายครั้งใหม่กับการหวนคืนสังเวียนอีกครั้ง ในรายการระดับโลก ONE Championship ในนามตัวแทนของประเทศไทยด้วยวัยอายุขึ้นเลข 3 ซึ่งวงการมวยไทยมองว่าเป็นวัยที่รวยลาแล้ว แต่น้องโอยังมั่นใจในสภาพร่างกายยังพร้อมสู้ และอยากพิสูจน์ความสามารถตัวเองอีกครั้ง น้องโอไก่ย่าง5ดาวยิมหวนคืนกลับมาชกมวยไทยอีกครั้ง ในรายการ One Hero of Honor ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ด้วยกติกาการชกมวยไทย 3 ยก ไฟต์นั้นเขาสามารถเอาชนะฟาบิโอ ปินกา ยอดนักชกชาวฝรั่งเศสไปได้อย่างสุดมัน เขาออกอาวุธใส่ปินกาแทบจะเรียกได้ว่าห่างทุกยก และจากนั้นเขาก็เข้าแข่งขันอย่างต่อเนื่อง จนเขาสามารถทำความฝันของเขาได้สำเร็จอีกครั้ง ด้วยการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE Super Series มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครอง ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอีกสิ่งหนึ่งในชีวิตของเขา นอกจากนี้เขายังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาลของรายการ ONE Championship ด้วย ความหวังของพ่อแม่ที่ต้องการให้เขาเข้ารับราชการเป็นทหารตำรวจเขาก็ทำได้แล้ว โดยเขามีคติประจำใจจากคำสอนของแม่ที่ท่องไว้เสมอว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน โดยจุดเด่นของน้องโอไก่ย่าง5ดาวยิมคือ ความว่องไวพละกำลังและความแม่นยำ ชั้นเชิงอาวุธเฉียบคมคลาสสิกมีอาวุธที่ครบเครื่อง พลังเตะหนักหน่วง ไม่บุมบามใช้สมองในการเข้าทำและแก้เกมในการขึ้นชก จุดด้อยของเขาในปัจจุบันคืออายุวัยและความสด เกียรติประวัติมากมายด้านการชกมวยเบื้องต้นดังนี้ แชมป์ประเทศไทยรุ่นแบนตัมเวทปี 2548 รางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี 2548 แชมป์สนามมวยลุมพินีรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทปี 2549 แชมป์สนามมวยลุมพินีรุ่นเฟเธอร์เวทปี 2550 แชมป์สนามมวยลุมพินีรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทปี 2552 แชมป์มวยไทยรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี 2553 แชมป์มวยรอบโตโยต้าวีโก้มาราธอนรุ่น 130 ปอนด์ปี 2554 แชมป์สนามมวยลุมพินีรุ่นไลท์เวทปี 2554 แชมป์มวยสากลประเทศไทยรุ่นไลท์เวทปี 2555 แชมป์เวทีมวยราชดำเนินรุ่นไลท์เวทปี 2557 และแชมป์โลก ONE Championship รุ่นแบนตัมเวทมวยไทยปี 2562 สามารถป้องกันแชมป์ถึง 3 ครั้ง เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของน้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว นักชกวัย 34 ปีจากบ้านม่วงสกลนคร นักมวยไทยฝีมือครบเครื่องระดับอาจารย์ ที่สร้างผลงานต่อเนื่องยาวนานมากว่า 20 ปีบนผืนสังเวียนผ้าใบ สุดท้ายนี้ช่อง JTV มวยไทยก็ขอให้กำลังใจน้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว ทั้งในเรื่องการชกมวย สุขภาพและครอบครัว ขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นไป และทางช่อง JTV มวยไทยขอสนับสนุนและติดตามผลงานตลอดไปสำหรับวันนี้ทางช่อง JTV มวยไทยก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามดูตามชมให้กำลังใจช่อง JTV มวยไทยว่าคลิปหน้าจะเป็นคิวประวัติของนักมวยคนไหน หรือท่านไหนมีนักมวยในดวงใจต้องการให้ช่องนำเสนอ พิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งได้เลยครับ ทางช่องจะค่อยๆรวบรวมข้อมูลมาให้รับฟังกัน อย่าลืมกดแชร์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ช่อง JTV มวยไทยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ